อ่ะอันนี้ด้วย
ถุงฉี่อันเนี้ย ต่อสาย
เออเห็นภาพเลยอ่ะกล้าดื่มน้ำปะเนี่ย
ดิวมันพูดอะไรวะเนี่ยฉันดูดนะเว้ยดูแบบ ดูดมาวันละสอง
เดินไปด้วยฉี่ไม่ได้อย่างเงี้ยใน
ไอ้บ้า
ในโต๊ะ ในโต๊ะแปดซอง
เดี๋ยวเราจะมาเปิดกระเป๋ากันนะคะว่า
ได้สักสี่มื้อได้มั้ง
ในหนึ่งกระเป๋านี้เรามีอะไรบ้างในทริป สี่วันสามคืนกับการเดินป่าอุ้ยอุ้ยสี่วันสามคืนกับการเดินป่าเส้นเขาเอ๊ะเส้นอะไรวะเครื่องบิน
ไหน
ใส่เครื่องบินโต
ตก ช่างเครื่องบินตกโอเค
สัน
นั่นแหละไม่มีอะไรมากในกระเป๋าเรา ไม่รู้ว่าใส่อะไรมาบ้างคือ
อันนี้กี่ลิตรวะ
นั่นแหละ อะ
กี่ลิตร
ห้าสิบห้าออมเบอร์
แต่ว่าอันใหญ่ที่กูสั่งมาหกสิบมันก็
อย่างแรกเลยที่เอามา ของเราก็คือจะเป็นการ
มันเหมือนเท่ากันใช่ปะ
เออมันเหมือนแบบ
มาเองจองเองทุกอย่างทำเองหมดเลย
มันน่าจะของ
มันน่าจะทรงยาว
ดังนั้นอุปกรณ์ทุกอย่างอ่ะเราก็ต้องเตรียมเองนะคะ
น่าจะทรงสูง
น่าจะสูง
นั่นแหละหนึ่งก็คือ
มันไม่ได้มันไม่ได้แบบ
ไม่ทรงอ้วน
เขาเรียกผ้าอะไรวะ ผ้าปูโรงแล้วกัน แค่นั้น
ปลาปูโร
กาวกาว
<laughs> เออกาวกาวกาวชีต มีผ้าละหมาดผ้าละหมาดของดาเอา ของดาไปนะอันนี้มี
กูเอาไปก็ได้
ผ้าปูละหมาดด้วย
ไม่ได้น้ำหนัก
แต่แต่แต่หน้านั่นไหนเล็ก
สวยงาม
เออมีผ้าละหมาด อุปกรณ์เครื่องสำอางเยอะมากแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาแค่ไม่กี่อย่างนะคะ มีอะไรอีก แก้วน้ำ
แค่นั้นแหละ
power bank ที่หนักที่สุดก็คือ
ว่าแล้วว่าหนักอะไรเออกูว่ากระเป๋าหนัก
power bank แล้วก็นี่แหละ ฮะ
ว่าอยู่กระเป๋าหนักอะไร
มีสองก้อน
มันว่างมาหนัก
ให้สองอันสองก้อน
ก้อนละเท่าไหร่กี่อัน
สองหมื่นใช่ป่ะ
อ่าเท่าไหร่วะจำไม่ได้ ใช้ได้นานแต่เรามีกล้องอะไรแบบนี้ด้วยไงก็เลยแบบ จำเป็นหน่อย มัน
โอ้ยเดี๋ยวกูดูให้เป็นด้วยนะประเด็นอะ
อย่าส่งมานะอย่าส่งมานะเดี๋ยวดูไม่เป็นกี่คน ไม่ต้องส่งมานะ
สองหมื่น เอออย่างเป็นได้สองหมื่น
อะไร
สองหมื่น หน่วยสิบร้อยพันหมื่น
มีถุงกับตัวนี้ไปไง พวก power bank อะไร อันนี้เป็นเคสโทรศัพท์เฮ้ยรีวิวอะไร มีขนม อร่อยอันนี้ เอาไว้กินระหว่างทางใส่ในกระเป๋าใช่ มี รองเท้าบาเลนเซียกา
เออรองเท้าบาเลนเซียก้ายังไม่ไม่ได้ซื้อพรุ่งนี้ขอรีบเลย
ฉันก็ว่า
สองหมื่นบาท
เซเว่นมีไหมไม่มี
อ่ากล่องกองกลางนะคะ
โอ้
ผักกาดดองแล้วก็มีขนม
มันจะตัวหนักเลยนะ
นั่นแหละอันนี้ถุง กองกลางวางไว้ตรงนี้ มีแก๊สนะคะเราใช้แก๊สสลับเป่า วางไว้ก่อน มีไฟฉายนี่สำคัญที่สุด
ว่าถ้าเราเคลียร์ปลากระป๋อง
อ่า มีของดีเมืองนารานะคะ
ใส่อะไรอย่างอื่นไปมันจะเป็นอะไรไหมวะ
กระโปะด้วย เนี่ยเคยกินหรือยัง
มันหนักกระป๋องอะ
ใส่ถุงเหรอ
บิว
มันหนักกระป๋องอะไรใช่ป่ะจริงๆมันหนัก
เออ
กระโปะ
นี่แหละ
ให้บิวลอง ให้แกลอง
อ้าวเหรอ
มันมีอยู่ที่ห้อง มีข้าวสารด้วยนะคะแต่เราก็น่าจะไม่ได้เอาอันนี้ไป
มันยอดพริก
ร้อยห้า
เพราะว่าเราซื้อมาที่เป็นสองกิโล
ร้อยกรัมหนักตั้งห้าสิบกรัม
อันนี้เป็นแผ่นรองนอนนะคะนอนเปลรอบนี้
แต่คนเห็นหน้ากูด้วยนะ
ม
หน้าหีน้าเหวอเหวออยู่
เก้าอี้ มีเก้าอี้สำคัญเพราะว่าเรานอนเปลนะคะ มีเปลด้วยนะคะเปลเราใช้ของ เอสโตร ไม่รู้อ่านถูกไหมอ่ะแคปหน้าจอนะคะแคปหน้าจอหนึ่งสองสามสี่ <laughs> แคปหน้าจอแล้วก็
อะไรนะยี่ห้ออะไรนะ
เอสโตร อ่านไง เออถูกแล้วแหละ
เอสโตเหรอ
เออเอสโตรนะคะประมาณ
ไม่รู้อ่านมั่วเองกันไม่เป็นหรอก
พันเจ็ดไม่รู้เหมือนกัน กระเป๋าไม่มีอะไรมาก
โอ้โห
ขนาดไม่มี
ไม่มีอะไรมาก
ขนาดไม่มีอะไร
ไอ้กิบไม่หยุดเลย
เต็มแล้วนะ
ไม่มีอะไรมาก
มีไฟชีต
ของเรามีแต่เสื้อเสื้อเสื้อ
มีไฟชีต ถุงนอนนะคะถุงนอนสำคัญเพราะว่านั่นแหละฝนตกข้างบน
เพราะว่า ก็
อ่ะอันนี้ด้วย
ถุงฉี่อันเนี้ย ต่อสาย
เออเห็นภาพเลยอ่ะกล้าดื่มน้ำปะเนี่ย
บิว มันพูดอะไรวะเนี่ยฉันดูดนะเว้ยดูแบบ ดูดมาวันละสอง
เห็นไหม
อันนี้ถุงฉี่นะคะ
สายปัสสาวะของคนไทย
เดินไปด้วยฉี่ไม่ได้อย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ต้อง
ไอ้บ้า
ไม่ต้องแบบเข้าป่านะเขารู้
ถุงฉี่ถ้าใครแบบ เข้าป่าไม่ได้ก็แนะนำว่าซื้อถุงนี้แล้ว เรา
เชื่อ
เราเปิดเราเปิดอันนี้ แล้ว
หมดกัน
หมดกันรีวิว นั่นแหละ ไม่มีอะไรมากนะคะไม่มีอะไรมาก
ไม่มีอะไรมาก
อ่าสมุดอุทยานด้วยนะคะ ใครไม่มีต้องมีแล้วแหละสายเดินป่าทุกคนมีแน่นอนนะคะราคาเล่มละร้อย มีชุดหม้อนะคะ
ไม่กินด้วยเลยว่า
อืมนั่นแหละมีช้อนด้วยข้างใน แล้วก็ มีกระเป๋าใบเล็กเผื่อว่าจะเด็ดใบกรูดก็ได้ <laughs> พูดจะว่ากูเลยจะว่าจะเยอะก็บอก
พักกู
เออผักกรูดเอาไว้ใส่ผักกูดนะคะระหว่างทางนะคะ
ใช่ไหม
เพราะว่าเราไปเองอ่ะทุกคนดังนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเอง น้ำตาไหลหัวเราะ มีกุญแจบ้าน กุญแจรถเมื่อกี้อยู่ไหนเดี๋ยวลืม ใส่อันนี้มี
เอาเกมกี่ตัว
ถุงเท้ากันทากมีอันนี้แบบ
อ่ะ
ชุด
เสื้อ
ทุกอย่างที่อยู่
เสื้อสี
นะเป็นเสื้อผ้านะคะถุงเท้าแล้วก็
เสื้อสี
ถุงมือด้วยนะคะ
ใส่ใส่ไปก่อนไม่รู้ว่าตอนไหนใส่
มีถุงเสื้อผ้าเดินป่า แม่งโคตรเยอะอะ
กางเกงก็เผื่อเผื่อนอนด้วยไง
เยอะมาก เดี๋ยวเราเคลียร์กันอีกทีหนึ่งว่าจะเอายังไง
อ๋อเออจริงออเริ่มไว้สามอ่ะ
อืม
ตอนแรกว่าสำคัญหมดเลย เพราะว่าเราไปสี่วันสามคืนนั่นแหละ
อ่า ยังไม่หมดนะคะยังไม่หมด
อันนี้จะเป็นชุดขากลับนะคะ ไม่สำคัญอันนี้
และอันนั้นคืออะไร
อะไรจ๊ะ
และอันนั้นน่ะที่อยู่ในกระเป๋าเนาะ
อ๋อ มี บาจิซิเจอร์ เสื้อกันหนาวนะคะ อันนี้เอาไว้นอนในเต็นท์ เอ้ย นอนในเปลใหญ่มาก มีน้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวเราใส่ ในถุง <laughs> ไม่ใช่ถุงฉี่นะคะ อย่าเข้าใจผิด
โอ้โห
แล้วก็มีกระเป๋านี้ กระเป๋านี้เราไม่ได้เอาไปนะคะเฮ้ยของของกองกลางนิดเดียวเองอ่ะ
อืม
กระเป๋านี้
ก็เขาไว้รื้อของกลางเขาไม่ได้รื้อกระเป๋า
กระเป๋านี้ไม่ได้เอาไปนะทุกคน มี เสื้อกันฝนด้วย
อันนี้เจ็ดขีดครึ่งเลย
มีกล้องค่ะ มีกล้องค่ะ
นี่ก็โลแล้ว มันสองโลเป็นสาม
ขาตั้งกล้องค่ะ แฟนคู่ใจนะคะ
ไม่ค่อยหนัก
มีหมวกด้วย เนี่ย
พันห้าร้อยกรัม
อย่างเท่ มีสองใบ
โลนึงอ่ะรวมกันสองอัน
ไม่ เอาทั้งสองใบ
อีกโล
นี่ คู่ไหนดี
มี
นี่คืออะไร
แก๊สมีเตา
อ๋อ อันนี้เป็น memory card
โอ้ยไม่มีแต่
อะไรแบบเนี้ย ฮะ
เอาไปชั่งที่เซเว่น
ลืมบอกนะคะ ในนี้ด้วย มีอะไรจ๊ะในนี้
ทีนี้ไม่ต้องเอาไปหรอกเพราะมีลิฟต์แล้ว
มีถุงยา
อืม
แต่ออก
มี โลชั่น
ใส่เป็นถุงไปก่อน
โอ้ยไม่เยอะหรอกไม่หนักไอเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยสองอันเนี้ยที่ดูเครียดอ่ะ
อันนี้ของอินโดนะคะ เขาเรียกอะไร มีเกลือแร่นะคะ เกลือแร่น้อยมาก
เดี๋ยวเราจะใส่ในไหน
อันนี้ก็จะเป็นทิชชู่เปียก
กับข้าว เมื่อกี้
ผ้าอนามัย
เอา
ข้าว
ลิป
ไปล้าง
มะม่วง
อะไรแบบนี้ค่ะ
เอาข้าวมา
อ๋อ อันนี้ถุงฉี่นะคะ
ต้องล้างก่อน
เผื่อว่าแบบกรณีฉุกเฉิน
มันก็จะประหยัดไปขีดหนึ่ง
เราไปไม่ได้ แล้วก็อันเนี้ย
กับ
ถุงฉี่
เดี๋ยวมันต้อง
กระป๋องสองกระป๋องขีดหนึ่งถ้าเนื้อมัน
นั่นแหละไม่มีแล้ว
แต่ว่าถ้าใส่ในกระปุกข้าวมันจะ
มีก็
เปิดกระเป๋า
ลงค่ะ
ข้างในมีอะไรบ้าง ก็ประมาณนี้เลยนะคะ
มันต้องกิน มื้อเย็นวันแรกเลยอะที่ใส่กระปุกไป
อืม
เจอกันพรุ่งนี้
มันเป็นอย่างนี้
ตอน เก้าโมงจะเปิดกล้องอีกทีหนึ่ง
น่าจะ นาน
เดินป่า สี่วัน สามคืน กับ
หรือไม่งั้นก็ถ่ายไปคนละกระป๋อง
สันเครื่องบินตกนครศรีธรรมราช
จะได้ดูพอพอมาอยู่